พระขุนแผนผงพลายกุมาร หลวงปู่ทิม อิสริโก อดีตเจ้าอาวาสวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง วัตถุมงคลที่หลวงปู่ทิมปลุกเสกทุกรุ่นทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นพระโลหะหรือพระผงต่างๆ ท่านจะทำอย่างพิถีพิถันและให้ดีที่สุด โดยทำตามตำราที่ได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์ หรือประสบการณ์ที่ได้ประสบมาแล้ว มาประยุกต์ใช้ สร้างให้วัตถุมงคลทุกรุ่นมีพุทธคุณเข้มขลัง เป็นที่ปรากฏ เป็นที่นิยม และเป็นที่แสวงหาอย่างสูง จวบจนปัจจุบัน โดยเฉพาะที่มีส่วนผสมของผงพลายกุมารมหาภูต การทำผงพลายกุมารมหาภูตอันลือเรื่องนั้น เกิดขึ้นในกลางปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่อไว้เป็นมวลสารหลักในการผสมสร้างพระเครื่อง สำหรับแจกญาติโยมผู้มาร่วมทำบุญที่วัด ในงานผูกพัทธสีมาที่จะจัดขึ้น โดยนายกุหลาบจ้อยเจริญ หรือหมอหลาบ เป็นผู้รับอาสาไปนำกะโหลกพลายมาเป็นส่วนผสมที่สำคัญ เมื่อหลวงปู่ทิมปลุกเสกผงพลายกุมารมหาภูตเสร็จแล้ว จึงนำมาผสมผงวิเศษอื่นๆ และผงว่านร้อยแปด เพื่อกดพิมพ์พระตามต้องการ เช่น พระพิมพ์เสียนโต พระฉิมพลีหรือศรีวลี พระพลายเดี่ยว พระพลายคู่ และพระขุนแผนเป็นต้น หลวงปู่ทิมกล่าวว่า หากได้ผงพลายกุมารมหาภูตผสมใส่ลงไปด้วย พระเครื่องที่สร้างขึ้นนี้จะมีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น เพราะมีอานุภาพแห่งพลายกุมารมหาภูตแฝงอยู่ คอยช่วยเหลือเอื้ออำนวยพร สำหรับสุดยอดวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิม ที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมและแสวงหากันอย่างมากนั้น ได้แก่ พระขุนแผนผงพลายกุมารพิมพ์ใหญ่ ตะกรุดสาริกาคู่ ซึ่งปัจจุบันมีการแบ่งแยกพิมพ์ออกเป็นสามพิมพ์ คือ บล็อกรองพิมพ์ บล็อกสอง และบล็อกแรก พิมพ์นิยม บล็อกรองพิมพ์ได้เนื้อผงพลายกุมารผสมอยู่เยอะ บล็อกสอง ได้สิ่งมงคลเยอะมาก เช่น มีเส้นเกศา เล็บหลวงปู่ มีผงตะไบทอง เป็นต้น ส่วนบล็อกแรกพิมพ์นิยมนั้นได้ความสวยงามทำให้ค่านิยมสูงกว่าอีกสองพิมพ์ การเรียกว่าพระผงพลายกุมารที่เกี่ยวพันไปถึงเรื่องราวของขุนแผนแสนสถานนั้นเนื่องจากรูปลักษณ์ของพิมพ์พระที่คล้ายพระขุนแผนกลุ่บ้านกลางและกลุ่วัดใหญ่ชัยมงคล คือเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยม และยังทำเป็นรูปองค์พระพุทธชินราชในซุ้มเฉกเดียวกัน พร้อมกับมีรูปกุมารทองเล็กๆกำกับในบางพิมพ์ทำให้ชื่อของพระขุนแผนผงพลายกุมารมหาพูดติดตลาดและราคาแพงขึ้นเรื่อยๆ พระขุนแผนผงพลายกุมารพิมพ์ใหญ่ พระขุนแผนผงพลายกุมารพิมพ์ใหญ่บล็อกแรก พระขุนแผนผงพลายกุมารพิมพ์ใหญ่บล็อกสอง พระขุนแผนผงพลายกุมารพิมพ์เล็กบล็อกแรก พระขุนแผนผงพลายกุมารพิมพ์เล็กบล็อกสอง